หมดไหมเนี่ย นี่เป็นหมูบะช่อ ถ้าไปกินที่ร้านเขาจะเรียกหมูไม้ไผ่ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมอีกแล้ว ช่องแพะแทะโฟมสำหรับวันนี้ไม่ได้ไปไหน ผมไปเจอโปรโมชั่นหนึ่ง ปกติเขาจะเป็นร้านบุฟเฟ่แนวสุกี้ราคาประหยัดตอนนี้เขาก็ได้รับผลกระทบจากโควิด ไม่สามารถที่จะให้บริการนั่งกินที่ร้านได้เลยออกโปรโมชั่นมาออกมา2เซตมีเซตหมูกับเซตเนื้อ
Okay.
ผมเอาเซตหมูมา นั่นก็คือร้าน สุกี้ตี๋น้อยนั่นเอง ทั้งหมด 179 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 179 บาทของสุกี้ตี๋น้อยได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยน้ำจิ้ม1ขวดพริก มีผัก1ถุงใหญ่เลยโอเค น้ำซุป กระเทียม หมู1เซตก็จะมีหมูสันคอ หมูบด หมูสามชั้นด้วย ลูกชิ้น สาวกลูกชิ้นน่าจะชอบ มีอยู่เท่านี้ ทั้งหมดนี้ราคา 179 บาท แต่ไม่ได้รวมแวตรวมแวต 7% เข้าไปเป็น 192 บาท เดี๋ยวผมขอจัดของแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็พร้อมกินแล้วเทน้ำซุปลงไปโหน้ำซุปเยอะมากเลย เราจะมาดูหมูเดียวมีหมูอะไรบ้างข้างใน เป็น หมูบะช่อ ถ้าไปกินที่ร้านเขาจะเรียกหมูไม้ไผ่สันคอ แล้วก็เป็นสามชั้นอยู่ข้างล่าง ลูกชิ้นมีเยอะอยู่ อันนี้ผมจะใช้แต่ของที่เขามีมาให้หมดเลยนะ ผมไม่ได้เอาของในบ้านมาเลย
Okay.
ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเลย เท่าที่ดูด้วยตา ถ้าคนกินปกติอย่างผมมันน่าจะกินได้ประมาณ2คน แต่ถ้าเกิดคนกินจุๆหน่อยอาจจะเหมาหมดได้แค่ใส่กระเทียมลงไป โอเค น้ำเดือดแล้วใส่ข้าวโพด อันนี้เต้าหู้อันนี้ก่อน โอเค กินละ ก่อนกินอย่าลืม กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ อันนี้ปกติเป็นหมูไม้ไผ่ เราต้องทำให้มันเหมือนหมูไม้ไผ่มันที่สุด ได้แล้วได้แล้วนี่ครั้งแรกนะเนี่ยการกินสุกี้ตี๋น้อยที่บ้านซดน้ำซุปก่อนเป็นไงบ้างน้ำซุป
โอ้พระเจ้า
เค็มๆหวานๆสไตล์คนไทยชอบออกเค็มหวานจะได้มากันครบเลยไงทั้งโรคไตทั้งเบาหวานถ้าเป็นชาบูญี่ปุ่นนะจะเค็มแบบเค็มเค็มถ้าสไตล์คนไทยก็จะเป็นแบบหวานๆหน่อยกินกับ
Okay.
น้ำจิ้มได้แต่ถ้าเค็มมันต้องกินกับไข่ในหมู หมูเป็นหมูสันคอชิ้นส่วนยอดนิยมในการทำชาบูเพราะว่ามันจะนุ่ม อันนี้เด็ดเลยลืมไปเลย อันนี้ของตี๋น้อยเนี่ยเด็ดเลย โอเคก็กินกันหมดวันนี้ถ้าชอบก็รบกวนช่วยเป็นกำลังใจโดยการกด Subscribe กดติดตามกดถูกใจแต่ถ้ามีอะไรถ้าเกิดว่าอยากจะให้ผมไปทำอะไรที่ไหนยังไงรบกวนคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับผมเราจะได้ปรับปรุงเราก็พัฒนาช่องเราเพื่อให้ถูกใจเพื่อนๆทุกคนแล้ววันนี้ก็หมดละถ้าไปกินที่ร้านอย่างนี้บุฟเฟ่อย่างนี้ถือว่าไม่โดนปรับกินหมูหมดกินผักหมดโอเคนะ
Okay.
อุ้ย พอกลับไปกินบ้าน สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปเร็ว